สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาย้อนยุคย้อนวัยไปในยุค 90 นะครับโดยการพามาชม ม้วนเทปคลาสเซ็ตนะครับ นี่ครับนี่คือม้วนเทปคลาสเซ็ตนะครับซึ่งในวันนี้นะครับจะนำเสนอในส่วนของเพลงสตริงนะครับจะมีของใคร วงไหนบ้างเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ทีนี้นะครับจะพามาชมใกล้ๆนะครับว่า ม้วนเทปคาสเซ็ตที่อยู่ตรงหน้ามีของใครกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของคุณเสือธนพลอินทฤทธิ์นะครับในอัลบั้มแรกนะครับต่อมาก็เป็นวงอินคานะครับ ต่อมาก็เป็นวงสามโทนนะครับ อันนี้เป็นของอาสนีวสันต์นะครับ อันนี้คริสติน่าอากิล่านะครับ อันนี้คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดนะครับเคยออกเทปด้วยนะครับ อันนี้คุณแหวนทิติมานะครับ มาโซนนี้จะเป็นของคุณเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะครับ 3-4 อัลบั้มนะครับ อันนี้เป็นดนตรีนอกเวลาอันปักของ RS Promotion นะครับ และอัลบั้มนี้ของพี่เออนันต์บุญนาคนะครับนี่ อันนี้เป็นของวง UST นะครับอัลบั้มแรกนะครับ
R3 Unit, Marshall Summit, Lady Titty.
ทีนี้นะครับจะพามาดูภายในกล่องเทปนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างของศิลปินแต่ละท่านในอัลบั้มนั้นๆนะครับสำหรับอันแรกนะครับ ของคุณเสือธนพลอินทฤทธิ์นี่เป็นอัลบั้มแรกของคุณเสือนะครับที่ออกกับค่าย RS Promotion นะครับ แกะเข้ามาข้างในนะครับในยุคนั้นนะครับม้วนเทปของ RS เนี่ยประมาณปี 3738 จะเป็นสีเทาๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับด้านในนะครับ นี่คือหน้า A นะครับทีของเสือนะครับ และเป็นหน้า B นะครับ แกะเข้ามาด้านในนะครับก็จะมีกระดาษนะครับพร้อมกับรายชื่อเพลงพร้อมกับเนื้อเพลงนะครับ สำหรับเนื้อเพลงเนี่ยจะมีแค่บางอัลบั้มนะครับสำหรับศิลปินแต่ละคนไม่ได้มีทุกอัลบั้มนะครับ ก็จะมีเพลงดังๆนะครับก็คืออย่างเพลงนี้ครับนี่รักคงยังไม่พอนะครับกระดาษห่อไฟชีวิตนี่นะครับ18ฝนนะครับเพลงนี้ถือว่า ขออภัยครับอัลบั้มนี้ถือว่าสร้างชื่อให้กับพี่เสือมากเลยนะครับ หลังจากเป็นเบื้องหลังมานานนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะมีรายชื่อเพลงนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าปกอันนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในแต่ละอัลบั้มนะครับอันนี้ก็เป็นของคุณ เสือธนพลนะครับ สำหรับวงต่อมานะครับคือวงอินคานะครับศิลปินหนุ่มผมยาว3ท่านนะครับ อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มตามรอยตะวันนะครับก็จะมีเพลง ที่ติดหูก็คือเพลงหมดแล้วหมดเลยนะครับ100คนนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับอินคานะครับเพลงที่ดังๆก็คือ ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะครับของอินคานะครับ เป็นของอินคานะครับจากค่ายแกรมมี่นะครับ มาถึงอัลบั้มนี้ครับของคุณเออนันต์บุญนาคนะครับจริงๆแล้วปกเนี่ย จะ ตัวหนังสือจะอยู่ด้านนี้นะครับแต่ว่ารูปทำกับหัวนะครับเพื่อความแปลกใหม่นะครับ อัลบั้มแรกของคุณเออนันต์บุญนาคนะครับ มีเพลงที่ดังๆติดหูก็คือเพลงนี่ครับหลงตัวเองนะฮะดังมากเลยนะครับ มิวสิกวิดีโอก็ทำได้โคตรสนุกเลยนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีเนื้อเพลงนะครับนี่เนื้อเพลงต่างๆนะครับ มีเพลงหลงตัวเองนะครับมีเพลงล้างใจโอนอัวขอแรงนะครับที่ดังฮิตติดหูนะครับในสมัยนั้น แน่นอนครับม้วนเทปนะครับก็เป็นสีเทาใสๆสีชานิดนึงนะครับ มาถึงอัลบั้มนี้ครับเป็นของคุณคริสติน่าอากิล่านะครับ ก็จะมีเพลง จริงไม่กลัวนะครับอย่าให้ถึงวันนั้นเลยนะครับสักวันหนึ่งนะครับเสียใจเสียฟอร์มนะครับของคุณคริสติน่านะครับ มาถึงอันนี้ครับ UST นะครับดูดีๆนะเพื่อนเป็นชื่ออัลบั้มนะครับเป็นอัลบั้มแรกนะครับของวง UST นะครับซึ่ง คือศิลปินกลุ่มของค่ายแกรมมี่ในเวลานั้นนะครับดังมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ดูดีๆนะเพื่อน เป็นอะไรไปละเพื่อนนะครับหรือว่าเพลง UST นี่แหละเพื่อนนะครับโอ้โหแต่ว่าสร้างชื่อให้กับศิลปินมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณกัปตันพุทธเนศหงส์มานพนะครับคุณเปปเปอร์นะครับและศิลปินหลายๆท่านนะครับ แต่หา ขอบตลับไม่เจอนะครับเจอแต่ม้วนเทปที่อยู่ด้านในนะครับ มาถึงอันนี้ครับเป็นของศิลปินกลุ่มเรนโบว์นะครับนำโดยคุณต้อมเรนโบว์นะครับ อันนี้หาม้วนเทปด้านในไม่เจอนะครับ ก็จะมีกระดาษด้านในนะครับก็บอกว่าสมาชิกวงเรนโบว์เช่นคุณพีรพงษ์พลชนะก็คือคุณต้อมนะครับเรวัตสักแก้วคุณป๋องนะครับ นี่นะครับ เปิดมาด้านในนะครับก็จะเป็นรายชื่อเพลงแล้วก็เนื้อเพลงนะครับนี่ มาถึงอัลบั้มนี้ครับ Boy Scout นะครับชื่ออัลบั้มไว้ลายไม่ใช่เล่นนะครับเป็นอัลบั้มแรกนะครับซึ่งวง Boy Scout ออกกับทางค่าย RS นะครับมีเพลงดังๆก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงคิคุอาโนเนะปอดปอดนะครับ ศิลปินกลุ่ม3คนนะครับ Boy Scout และมาถึงอัลบั้มนี้ครับคุณโบสุนิตาลีติกุลนะครับ ออกกับค่ายแกมมี่นะครับในตอนนั้นนะครับมีเพลงดังๆก็คือเพลงฉันรู้นะครับซึ่งม้วนเทปอันนี้นะครับนี่ ทำออกมาฉลอง1ล้านตลับนะครับนี่เห็นไหมครับบอกเลยนะครับว่าโบ1ล้านตลับนะครับ เป็นศิลปินที่มาแรงมากในช่วงนั้นนะครับ โบสุนิตาลีติกุลนะครับ สภาพม้วนเทปก็ดังที่เห็นครับหาตลับไม่เจอนะครับขาดบ้างนะครับตามกาลเวลานะครับ มาถึงของคุณพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ อันนี้อัลบั้มพ.ศ. 2501นะครับ อันนี้อัลบั้มหาดทรายสายลมสองเรานะครับ แน่นอนครับอัลบั้มนี้ เบิร์ดพริกขี้หนูนะครับ อัลบั้มนี้รับขวัญวันใหม่นะครับของคุณป๋าเบิร์ดนะครับ รายชื่อเพลงก็มีจะเช่นขอบใจจริงๆไม่รู้เหมือนกันนะครับตามใจเธอนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากวันนี้นะครับ ผมได้พามาย้อนยุคย้อนวัยนะครับ ไปในยุค 90 ในการนำม้วนเทปคลาสสิกนะครับของศิลปินเพลงสตริงที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นมาให้ชมกันนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ